สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนมื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากิน ตำ อ่าปูม้า สดครับ นี่ มื้อนี้ได้ผักกาดแก้วมาครับคุณนะครับหมกแตงครับมาเด้อพี่น้องทั้งไทยแล้วก็สปปลาวแล้วก็พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างแดนครับพี่สาวอยู่ต่างประเทศครับ แล้วก็ เพื่อนบ้าน อีกนะครับเวียดนาม กัมพูชาพม่าครับมากินนำกันครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องอยู่อิสราเอลคือเก่าแหละครับ ส่งกำลังใจให้นะครับ พี่น้อง มา มากินนำกันครับพ่อแม่น้อง นี่ครับ อืม ปูม้าน้อยสดๆพี่น้อง อืม อืม มะนาวใส่น้ำพี่น้อง มันค่อยสะใจครับ นี่เปรี้ยวๆพี่น้อง สดๆเลย เอาออกกัน นี่ครับ อืม หวาน อืมสุดยอดครับ อืมเนื้อ อืม เนื้อมันออกตรงนี้เลยพี่น้อง เอามาเจ็ดตัวแปดตัวครับพี่น้อง แม่ว่ากินมันซิมจักตัวเนี่ยว่าซั่น เลยลวกให้ ตัวหนึ่ง กับกระดองมีมันก็เลยเอาให้แม่มันเลย ลวกให้ผู้เฒ่ากินพี่น้อง บางตัวก็เอาก้ามออกให้แม่นะครับ บางตัวก็บ่ได้เอาออก ก้ามมันกินนำ อืม มาอยู่ไสก็แต่กันนำพี่น้องเนาะ อืม แซ่บหลายมีลิกุดพี่น้อง ใส่มือนะพี่น้องแซ่บๆ แนวใด <coughs> แนวใดมักแนวไหนอั่นอยากกินก็กินโลดเด้อพี่น้อง อิหยังบ่แน่บ่นอนเดะ นี่ก็จะว่าตายไปบ่ได้กินดอกสู <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อครับพี่น้อง เว้ากินซะโอ๊ย น้ำบักนาวก็เล่น แต่ตัวน้อยยังแกะส่ำนี้แล้วตัวใหญ่แกะยากปานใดพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้เอากรรไกรมาตัดบ่ มันต้องเปรี้ยวๆตั่ว แซ่บหลายมันได้กุดอีหลี ว่ามันเปิดไมค์ อืม เนื้อพี่น้องเพื่อนพี่พี่น้องครับ อืม ไปกินมาเผ็ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้า หนึ่งครับ ปูงี้มันหนึ่งตั้งตัวสองตัว อืม มันปวด อืม อืมแซ่บหลายอีหลีพี่น้อง ตำบักหุ่งเพิ่นก็กรอบกรอบพี่น้อง อืม สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย อ้า เผ็ดเจ็ดโตครับพี่น้อง อืมไข่ เจ็ดโตแปดโตแปดตัวเอาลวกให้แม่ตัวหนึง กับกระดองครับ มีแต่ไข่เลยครับอยู่กระดอง เริ่มเข้าใจว่า มันสิไข่อยู่หม้องท้องได้บ่แม่น มันสิไข่อยู่ข้างหลังแล้วมันก็สิเอามาไว้ท้องมันครับ มันก็มีหลาย มื้อนี้ก็ กินตำกุ้งเอ้ยบ่แม่นขอโทษขออภัยครับตำ ปูม้าครับปลาปูม้าสดครับปูม้าน้อยแต่ว่าก็เนื้อหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มานั่งกินอยู่นี่ครับ อยู่ข้างบ้านอยู่ตรงศาลนะครับเนาะ พุ่ม ไม้นี่นะครับสวยๆครับ โอเคครับบริษัทเจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามและรับชมเจเจมาโดยตลอดขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง เจเจขอลาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ